ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ หลายคนมีปัญหาเรื่องสายตาเอียง และมักมองข้ามไป ทำให้ไม่ได้รับการแก้ไขที่ถูกต้อง ซึ่งอาจจะมีผลต่อชีวิตประจำวันได้ เรามาทำความเข้าใจเรื่องของสายตาเอียงกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ เพื่อจะได้ทราบสาเหตุและการแก้ไขที่ถูกต้องกันครับ สายตาเอียงสาเหตุเกิดจากอะไร
สาเหตุของสายตาเอียงเนี่ยนะคะก็จะเกิดจากเรื่องของกระจกตาที่มีความโค้งในแนวต่างๆไม่เท่ากัน ซึ่งสาเหตุอาจจะเกิดจากความผิดปกติแต่กำเนิดหรือว่าตัวโรคของกระจกตาการผ่าตัดหรือบาดแผลบริเวณกระจกตาค่ะซึ่งความผิดปกติที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็จะทำให้แสงที่ผ่านเข้าตาถูกหักเหตกที่บริเวณจอตามากกว่าหนึ่งจุดทำให้คนไข้เนี่ยมีการมองเห็นที่ผิดปกติไปตัวสายตาเอียงมักจะเกิดร่วมกับสายตาสั้นหรือสายตายาวค่ะ
อาการใดบ้างที่เกิดจากสายตาเอียง
อาการของสายตาเอียงเนี่ยนะคะก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณของสายตาเอียงที่มีถ้าปริมาณของสายตาเอียงที่ผิดปกติไม่มากตัวอาการอาจจะไม่ชัดเจนคนไข้อาจจะมีหรี่ตาหรือว่ามีการเอียงหน้าเพื่อทำให้มองเห็นได้ชัดขึ้นบางคนใช้สายตานานๆก็อาจจะทำให้มีปวดตาปวดล้าบริเวณเบ้าตาหรือปวดศีรษะค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าปริมาณสายตาเอียงมากขึ้นก็อาจจะทำให้มีการมองเห็นที่ผิดเพี้ยนไปการมองดวงไฟในเวลากลางคืนก็อาจจะเห็นแสงดวงไฟเนี่ยแตกได้ค่ะ
การรักษาจะมีวิธีใดบ้าง
การรักษาก็คือการทำให้แสงที่ตกผ่านเข้าลูกตาเนี่ยหักเหตกรวมกันเป็นจุดแค่จุดเดียวโดยเราอาจจะใช้แว่นสายตาตัวเลนส์ที่ใช้สำหรับแก้สายตาเอียงเนี่ยเราจะเรียกว่าเลนส์กาบกล้วยหรือว่า cylindrical lens หรือว่าอาจจะใช้ contact lens ใช้ได้ทั้งชนิดนิ่มและก็ชนิดแข็งขึ้นอยู่กับชนิดของสายตาเอียงสุดท้ายคือการผ่าตัดแก้ไขที่บริเวณกระจกตาตัวนี้ก็สามารถแก้ไขภาวะสายตาเอียงได้เช่นกันค่ะ
ถ้าสายตาเอียงไม่ได้รับการแก้ไขจะส่งผลอย่างไร พบกับช่วงรักสุขภาพครับ
ในเด็กวัยเรียนเนี่ยเราแนะนำให้มีการตรวจคัดกรองแล้วก็วัดสายตาทุก หนึ่งถึงสอง ปีเนื่องจากว่าถ้ามีภาวะสายตาเอียงและไม่ได้รับการแก้ไขอาจจะนำมาซึ่งภาวะที่เราเรียกว่าตาขี้เกียจนะคะ ในเด็กที่ได้รับการแก้ไขโดยการใช้แว่นสายตาแล้วควรจะได้รับการตรวจติดตามดูการเปลี่ยนแปลงของสายตาทุกหนึ่งปีสำหรับในคนทั่วๆไปถ้ามีอาการผิดปกติของการมองเห็นควรรีบพบจักษุแพทย์ทันทีเพื่อตรวจหาสาเหตุค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน